สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าน้องสิงโตครับจะยิงประตูเพื่อแลกกับนมชมพูได้หรือไม่นะครับ สามลูกครับ ต้องเข้าให้ครบสามลูกครับ ถึงจะได้กินนะครับผม เราไปชมด้วยกันครับ
พร้อม ไป หนึ่งแล้ว ไป เร็ว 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 วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว สะบัดมือ สอง เร็ว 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 วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว สุดท้ายแล้ว ต้องเข้านะ สุดท้ายต้องเข้านะ ต้องเข้านะ ต้องเข้านะ ได้กินนมชมพูไหม ดูครับ ดูครับ เรียบร้อยครับ โอเค
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
สนุกไหมฮะ
สนุกครับ
ชอบเล่นฟุตบอลไหม
ชอบ
<laughs> ยิงได้กี่ลูกวันนี้ ยิงได้กี่ลูกครับ
สามลูก
สองลูก
สามลูก
อ๋อ สามลูก ยิงเข้าหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม
ยิงเข้าหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม เยี่ยมมากครับ